เสร็จพิธีค่ะ สำคัญที่สุด ในวันสงกรานต์สรงน้ำพระ เช็ดเช็ดถูถู วันนี้ก็ได้หนึ่งห้อง ได้วันละห้องก็ยังดี พี่สาวมาวันที่ 24ลูกมาวันที่ 20 ค่ะ ก็ยังมีเวลา ข้างบนลูกไปได้ 3 เดือนกว่า จะ 4 เดือนละ ยังไม่ได้กวาดเลย <laughs> ฝุ่นหนาเป็นคืบ <laughs> ห้องนี้ยัง <laughs> ห้องนี้เอาสุดท้าย เดี๋ยวเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เอาห้องนอนเราก่อน <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ